โดดโอเคครับผมมันโดดมาเรียบร้อยก็เดี๋ยววันนี้นะครับ คือมีหลายคนน่ะที่วันแรกเนี่ยเล่นแรงแล้วแบบโอ้โหทักมาหาผมบอกว่าโอ้โหพี่ ตึงมากเลยทำยังไงถึงจะแบบว่าเจอไม่ตึง คือก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่า re-rank กันวันแรกเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยคนก็แบบโอ้โหอยากรีบเล่นอยากรีบแบบไต่ rank เนี่ย มันก็จะตึงเป็นพิเศษนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะสอนสามเทคนิคแล้วกันว่าลง rank ยังไงให้ไม่ตึงนะครับให้เจอแบบโอ้โหชิวๆเลยแล้วก็ เทคนิควิเคราะห์ skill ใหม่อ่าอย่าเรียกว่าเทคนิคเลยอันนี้ก็คือจะวิเคราะห์ skill ใหม่นะครับว่า skill ใหม่เนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับที่ถามว่าทำไมยังไม่ใช้เป็นเทคนิคเพราะว่าตัวผมเองก็ยังว่านะครับตัว skill เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะมันก็ ยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญมากแต่ว่าเราก็สามารถวิเคราะห์ได้แล้วว่าเฮ้ยมันดีหรือไม่ดีครับผมก็เลยจะใช้เป็นวิเคราะห์และสุดท้ายนะครับก็จะอ่านเกมเหมือนเดิมสอนเทคนิคอ่านเกมเหมือนเดิมครับ ก็แนะนำนะครับว่าคลิปนี้ ไม่อยากให้แบบว่าคนดูเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรพลาดไปสักวินาทีเดียวครับผมอยากให้ดูแบบว่าไม่ต้องกดข้ามอ่ะคือตอนนี้ที่ผมดูนะครับผม คือเวลาเฉลี่ยในการดูคลิปเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้านาทีเท่านั้นเอง คือหลายคนก็คืออยากเล่นเก่งใช่ไหมแต่ว่าเวลาเฉลี่ยดูคลิปมันก็ยังแบบห้านาทีอ่ะคือถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะให้ดูแบบตั้งแต่ต้นจนจบแบบไม่ต้องกอเลยอ่ะเพราะว่ามันมีประโยชน์จริงๆคลิปเนี้ย คือทุกคลิปแหละที่ทำเทคนิคสอนมันมีประโยชน์จริงจะได้เข้าใจด้วยว่าเอ้ยทำอย่างนี้เพราะอะไร ก็อย่างที่บอกครับผมทุกการกระทำมีความหมายหมดนะครับส่งผลต่อการแบบแพ้ชนะได้เลย อันนี้ก็เริ่มต้นมาผมก็ตอนเนี้ย ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแต่ลังเลว่าจะเล่น ยู เอ็ม พี ดีหรือว่าปืนนี้ดีครับผมแต่ว่าเล่น ยู เอ็ม พี ดีกว่า ไม่อยากไม่อยากไม่อยากเปรี้ยวมากปืนที่เราถนัดดีกว่าครับก็เป็น combo ที่สุดโหดนะ ระหว่าง เอ อาร์ กับ ยู เอ็ม พี ตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ โอเคก็อย่างที่บอกไปเทคนิคแรกก็คือ เรื่อง เล่นยังไงไม่ให้เจอตึงใช่ไหมครับผม อ่ะเราดึงตัวแรกก่อนให้ดูเลยว่าไม่ตึงอ่ะ ให้ดูตัวแรกเลยเดี๋ยวดูศพแรกเดี๋ยวจะอธิบายต่อเห็นไหม แตก ไม่ตึง ก็คือเทคนิคการกด ไม่ตึงก็คือหนึ่งคือเลือกวันครับ วันที่เราจะต้องเลือกมาก็คือเน้นเป็นวันธรรมดาก่อนอ่ะ step แรกคือวันธรรมดานะ สองก็คือช่วงเวลาครับช่วงเวลาที่พวกคนเล่นเก่งๆเนี่ยเขาจะเล่นกันก็คือตั้งแต่บ่ายสองจนถึงประมาณตีห้า ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็คือหลีกเลี่ยงช่วงนี้นะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่จะชิลๆเนี่ยก็ตั้งแต่ ประมาณตีห้าถึงประมาณบ่ายสอง ก็แนะนำวันธรรมดาช่วงตีห้าถึงบ่ายสองเนี่ยก็จะกดแรงช่วงเวลานี้ก็จะชิลเป็นพิเศษนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมเองผมก็จะเล่นประมาณหนึ่งทุ่มนะครับตึงก็ตึงคือ ชิวสำหรับผมก็ชิวตึงก็มาดิครับนะสู้ได้ easy ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับความตึงนี้ ก็แนะนำอ่ะทวนอีกรอบหนึ่งวันธรรมดาช่วงตีห้าถึงบ่ายสองแนะนำกดช่วงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะมาพิสูจน์กันว่ามันจะชิลจริงหรือเปล่าแบบที่พูดหรือเปล่า ตอนนี้ก็ประมาณ แปดเก้าโมงนะครับของวันธรรมดา
Okay.
วันหนึ่งเท่านั้นเองไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นเวลาที่ชิลนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันชิลจริงหรือเปล่าไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยรู้เทคนิคนี้กันเยอะมันก็อาจจะไม่ชิลนะ เพราะว่าทุกคนก็จะกดมาช่วงเวลานี้กันหมด ก็เป็นพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปช่องผมแล้วกันเนาะ เพราะว่าคนอื่นก็คงไม่รู้หรอก เพราะว่าช่วงเวลาเนี้ยมันจะบอทบอทเยอะอะก็จะชิลเป็นพิเศษ ก็ตัวแรกก็บอทแล้ว อันนี้ผมแรงแรงสูงสุดอะแรงอะไรอะอ่าปรมาจารย์อ่าปรมาจารย์ เล่นจบตอนนี้ก็น่าจะขึ้นตำนานแล้วครับผม เพราะว่ามันเป็นเกมแรกเนาะ มันรีแรงอะอืม ฟาร์มไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมากมาย อยากให้ทุกคนดูจริงว่าบอทมันเยอะมากเวลานี้ แต่ถ้าเกิดว่าใคร อันนี้คือสำหรับคนที่แบบว่าเน้นแรงนะ แต่ถ้าเกิดใครแบบว่าชอบยิงเยอะๆอะไรอย่างงี้ก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผม ก็คือเล่นแบบช่วงเวลาไหนก็เล่นไปเถอะ ถ้าเกิดอยากพัฒนาฝีมือแบบขั้นสุดจริงๆอ่ะ ไม่ต้องแบบซีเรียสขนาดว่าเฮ้ยจะต้องเจอชิลอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าแบบเราเอ้ยซีเรียสแรงอยากจะแรงสูงอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าไม่เจอตึงมากอย่างเงี้ย ก็เวลาเนี้ยถือว่าโอเคเลย โอ้ยทำไมยังไม่ได้ skill ใหม่เลยเนี่ย เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆก่อนนะ หา skill ใหม่ให้ได้ก่อน หายากเกินตอนนี้ก็หมวกสามเกราะสามคือของเราอ่ะ ก่อนที่ผมจะไปเริ่มบวกใครเนี่ย ผมจะดูก่อนว่าตัวผมเองมีเกราะสามหมวกสามหรือยัง ถ้าเกิดว่ายังไม่มีเนี่ย คือผมก็ยังแบบไม่เปรี้ยวมากนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ มีเกราะสามหมวกสามก็เล่นง่ายขึ้นเยอะ ไปฟาร์มไป ตอนนี้คนอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับแบบสอนชาร์จแล้วก็สอนยิงระยะประชิดเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวขอวิเคราะห์ skill ที่เจออันนี้เสร็จแล้วก็มันจะเหลือ skill นึงใช่ไหมก็ขอวิเคราะห์สอง skill ให้เสร็จก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวคลิปชาร์จแล้วก็เทคนิคระยะประชิดก็จะตามมาติดๆเลยนะครับผม ก็ใครเข้ามาดูกันแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็พยายามดูอย่ากดข้ามเลยจริงๆ มันมีประโยชน์จริง จะได้เห็นว่าเอ้ยผมฟาร์มแล้วถ้าเกิดสมมุติเจอคนหลอยอย่างนี้ทำยังไง ว่าตอนฟาร์มไม่เฉยฟาร์มยังไง ฟาร์มไวไหมฟาร์มช้าไปอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าซีซั่นซีซั่นสองนี้รู้สึกว่าตะขอมันใช้ดู smooth smooth สบายตาคือปกติเมื่อก่อนมันเหมือนติด ping อะเวลากว่าจะปาไปกว่าจะดึงไปอย่างเงี้ยมันดูแบบ ping ping เงี้ยไม่รู้มันรู้สึกว่าโอเคขึ้นเยอะตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมเราก็ดูว่ามีอะไรบ้าง โอเคมาตัวที่สองครับผมมาดูว่าชิลหรือเปล่าอ่ะก็ชิลเหมือนเดิมเห็นปะ มันไม่มันไม่ตึงนะมันไม่ตึงจริง ถ้าเกิดเจอตึงมาก็เรียบร้อยอ่ะแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะมันมันก็ต้องเจอที่แบบว่าตึงบ้างอ่ะมันจะแบบชิลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้ไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบเปอร์เซ็นต์อ่ะ กับการเล่นเวลาปกติเงี้ยมันจะตึงน้อยกว่าโอเคปะตึงตึงเหมือนกันแต่ว่าตึงน้อยกว่า นะหาว่าโอ้พี่ผมเจอเจอแต่โหดๆเวลานี้ไหนพี่บอกว่าชิลไงเออมันมันก็ต้องมีบ้างนะใจคอเรากะแบบจะไม่สู้เราที่หนึ่งเลยอย่างงี้เหรอมันมันโหดร้ายเกินไปนะ สำหรับคนอื่นอ่ะมันต้องมีบ้างมีบ้าง ตอนนี้ก็ เหลือหกสิบเอ็ดคนครับ ผมไม่ได้คิดอะไรมากตอนนี้คือผมฟาร์มไปก่อน ฟาร์มแล้วก็อ่านวงไปเรื่อยๆ โอเคเนี่ยใกล้ๆเราตัวหนึ่งเนี่ยตัวที่สามก็ยังชิลอยู่เห็นปะ ชิล ที่ผมฟาร์มเนี่ยไม่ใช่ฟาร์มเอาอะไรนะ สำคัญเลยก็คือฟาร์มเอา skill เนี่ยแหละ ยังไม่ได้สักที ผมขอกดเปลี่ยนปุ่มก่อนเพราะเมื่อกี้ จะซูมยิงแต่ปุ่มมันไม่ซูม เลยขอตั้งค่าใหม่นิดนึง ไหนดูซิ มีอะไรบ้างโอ้โห แค่เห็นก็รู้แล้วว่ามีแต่ขยะ ไม่น่าโดดลงไปเลยนะ คือตอนนี้คือผมต้องฟาร์ม skill ใหม่เพื่อให้ คนดูเห็นว่า เราวิเคราะห์ skill ใหม่ได้ไหม แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะแต่เราฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปแล้วก็ดูคนไปว่ามันจะชิลหรือเปล่านะแบบที่พูดหรือเปล่า อืมอือฮึอือฮึ ไม่มี skill ใหม่จริงเหรอเนี่ยอยากได้แล้วเนี่ย แต่ผมว่าจะ ไปหมู่บ้านข้างหน้านะครับ ข้างบนเนี่ยเออขึ้นข้างบนก็น่าสนใจ ไปดูซิ เมื่อกี้เหมือนเห็นคนแวบๆป่ะหรือว่าตาฝาด มามาครับผมบอลจังมาเลยโอเค ก็ skill ก็ cooldown นานนะหนึ่งนาที อืม ข้อเสียอย่างแรกที่เจอเลยคือ skill แม่ง cooldown นานจัดหนึ่งนาทีเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย แล้วก็อ่ะมันมีสอง skill ครับ skill ซ้ายสุดก่อนก็คือเป็น skill ไอพ่นเอาไว้สำหรับพุ่งหนี skill สองก็คือลูกบอลคือเราจะแปลงร่างเป็นลูกบอลแล้วเวลาโดนยิงเนี่ย damage จะแบบ ไม่เจ็บเท่ากับแบบ เป็นคนปกติเนาะ แล้วก็สอง skill นี้สามารถใช้ combo คู่กันได้ไม่ว่าจะเป็นบินก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นลูกบอลหรือว่าเป็นลูกบอลก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นยิงครับ สามารถ combo กันได้นะกดใช้งานพร้อมกันได้เลย เห็นไหมก็เดี๋ยวจะวิเคราะห์ไปแล้วกัน คือผมได้ไปลองในโหมดฝึกซ้อมมาแล้วก็ มันมีทั้งตอนนี้มันมี skill ที่แบบป่วนๆก็สาม skill นินจา ลูกบอลแล้วก็ตัว อันนี้บอลจาแล้วก็มี ตัวควันบินอ่ะเออที่บินแล้วเป็นควันอ่ะนะสามตัวเอ้ยไม่มีคนอีกแล้วตึงเปล่าตึงเปล่าเนี่ยก็ดูดิ ไม่ตึงนะก็ไม่ตึงนะ ก็ชิวๆนะ ยิงไปสี่นี่ชิวทุกศพ โอเคก็ skill ก็ประมาณนี้นะครับผมลูกบอล กลิ้ง ข้อดีของลูกบอลก็คือ มันจะกลิ้งไวมากนะครับผมคือใช้แทนรถได้เลยแต่ว่าข้อเสียก็คือว่ามันก็จะเป็นเป้าใหญ่ แต่พูดตามตรงเลยนะครับผมก็เลือกโหมดผิดด้วยแหละจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นลูกบอลน่ะ ควรจะเล่นอีกด่านหนึ่งมากกว่าเพราะว่ามันเป็น map ที่ใหญ่แล้วก็มีพื้นที่ในการแบบกลิ้งค่อนข้างเยอะนะครับด่านนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์อ่ะ วิเคราะห์จุดแรกเลยก็คือด่านเนี้ยผมมองว่าไม่ตอบโจทย์สำหรับลูกบอลเพราะว่าลูกบอลมันเหมือนกับเป็นรถอ่ะเคลื่อนที่แต่ด่านนี้มันไม่จำเป็นอ่ะมันวิ่งก็ถือว่าโอเคเร็วแล้ว แล้วก็ อันนี้คือ skill แรก แล้วก็ต่อมาก็คือเรื่องไอพ่นนะครับผมถ้าเกิดเทียบกับสอง skill ที่เหลือก็คือว่า มันมีประโยชน์มากในการหนีเพราะว่ามันพุ่งแล้วมันไกลอ่ะคือหนีเนี่ยผมว่ามัน มันโอเคเลยนะ แต่ว่าติดปัญหาตรงที่ถ้าเกิดว่าเทียบกับนินจาเนี่ย cooldown มันเยอะกว่าครับก็คืออาจจะหนีได้จังหวะเดียว แล้วก็คือแบบเป้านิ่งโอ้ย โอ้หนีครับผมหนีโชว์เห็นปะ ไปให้ดูปุ๊บ แล้วก็หลบ สมมติเจอศัตรูปุ๊บเราก็หนีอย่างนี้ได้เลยแต่ว่าอันนี้ก็ชิลนะครับตัวนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของผมจริงๆเมื่อกี้ก็คือผมก็จะยิงอะแหละแต่ว่าอันนี้ให้ดูเฉยๆว่ามันหนีได้อ่าแล้วเราก็แปลงร่างเป็นลูกบอลเห็นไหมลูกบอลมันจะ มันจะไวมากเหมาะสำหรับการเคลื่อนที่เข้าวงหรือว่าเคลื่อนไหวระยะไกลๆนะครับ เห็นไหม ไวมากดูดิ แล้วก็เวลาอยู่ของลูกบอลก็ถือว่าถือว่านานพอสมควร ถ้าไม่ติดว่า skill cooldown นานเนี่ยมีประโยชน์มาก หนึ่งนาทีอะ skill cooldown นาน อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจำได้ไหมที่ผมบอกว่าเวลาจะสู้อะไรเงี้ยให้เราอยู่ high ground ตลอดอะ แต่ว่าในสอง skill อะคือตัว ไอ้บินควันอะที่มันบินแล้วเป็นควันอะ มันสามารถบินได้ค้างเลยก็คือเหมือนกับได้ยึด high ground ได้ทุกที่ ส่วนนินจาก็คือมันมันกดปีนขึ้นอ่าหลังคาบ้านแบบง่ายๆแต่อันเนี้ย เวลาใช้แล้วมันพุ่งไปข้างหน้าคือมันจะกะระยะลงยากนะครับผมก็ ถ้าเกิดว่าเรื่อง ยึดตำแหน่งได้เปรียบอะผมว่าอันเนี้ยกากสุด ในเวลาสอง skill นี้มันยึดตำแหน่งยากเวลามันพุ่งไปอะเอ้ยแต่ว่าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่ต้องดราม่านะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมว่า skill นี้พุ่งเนี่ยมัน มันเอาไว้หนีอะดีแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาแบบยึดตำแหน่งได้เปรียบผมว่าไม่ค่อยไม่ไม่ดีอะ ถ้าเทียบกับ skill อื่นนะครับ skill ตัวอื่น แล้วก็มีหนีแล้วชาร์จล่ะชาร์จผมว่า อืมก็ ก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ เห็นไหมมัน combo ได้ด้วยลูกบอลกับ ไอพ่น ฉันก็ถือใช้ได้แต่ว่ามันกะระยะยากครับผมต้องกะระยะดีๆเนาะ อืม อันนี้เราได้ เอ็ม สี่ มาแล้ว ดูดิ skill cooldown นานจัด ก็เวลาเล่นนะครับผมจริงๆก็ อ่าสอดแทรกเทคนิคไปแล้วกันเวลาเล่นนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ skill หมดแล้วแล้วมัน cooldown อย่างเงี้ยจริงๆไม่ต้องออกมารอมัน cooldown เสร็จแล้วค่อยออกมาดีกว่ามันจะได้แบบหนีได้ skill นี้ผมมองว่าเหมาะสำหรับคนที่อืมไม่ค่อยอยากจะสู้เน้นแบบว่าหนีมากกว่าหรือแบบยิงสู้เขาไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยสมมติโดนยิงปุ๊บกดไอพ่นกดลูกบอลหนีเลยจบนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายชาร์จอะไรเงี้ยผมมองว่า skill อื่นมันตอบโจทย์มากกว่าครับ skill นี้เอาไว้หนีอ่ะหนีผมให้เลย rank S หนีนะ rank S เลยโดนชาร์จอะไรเงี้ยหนี rank S ถือว่ามีประโยชน์มาก สมมติเจอศัตรูปุ๊บใช่ไหมไม่อยากสู้กดบินหนีแปลงลูกบอลบินหนีแปลงลูกบอลบินหนีจบง่ายๆอันนี้คือยังไม่เจอใครนะเราก็วิ่งไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังไม่เจอตึงๆนะครับก็ชิลทุกอนูรูขุมขน นะบายพุ่งไปเห็นไหมพุ่งหูพุ่งโคตรไกล แต่พุ่งไกลแล้วก็พุ่งไวนะจริงๆไม่ต้องแปลงเป็นลูกบอลนั่นแหละอย่างนี้ดีกว่าพุ่งเพียวๆผมว่าโอเคกว่าถ้าแปลงแล้วมัน มันเสียลูกบอลไปใช้อันหนึ่งเลยอะดูว่าชิลอีกแล้ว นี่เห็นปะ ดูดิทุกคนคือแบบ ไม่อยากจะโม้นะแต่แบบมัน มันเป็นการวิเคราะห์เกมที่ขาดอะ จะชนะไม่ชนะมันเริ่มตั้งแต่เวลาเข้าเกมแล้วอะเอาจริงๆ แล้วแบบไม่ใช่แบบยศเริ่มต้นด้วยนะอันนี้ยศสูงสุดแล้วนะ เฮ้ยแต่แบบว่าเอ้ยที่พี่แบบว่าเล่นโหดๆเนี่ยว่าพี่ยิงอย่างนี้หรือเปล่าเปล่าครับจริงๆก็เล่นปกติอะส่วนตัวผมเล่นประมาณทุ่มหนึ่งอย่างที่บอกไปคือไม่ได้เล่นเวลานี้อยู่ละ อันนี้เป็นกรณีพิเศษไงอยากจะทำคลิปโอเคข้างหน้าเป็นบอลนะเดี๋ยวเราจะไปเก็บ airdrop กันเอ้ยไม่ใช่เป็นบอลเป็น airdrop เดี๋ยวเราจะไปเก็บ airdrop กันนะครับ เย้ตรงนี้มีคนจดจดจ้องจ้องอยู่ข้างบน โอเคเดี๋ยวผมจะแปลงร่างแล้วก็แปลงลูกบอลแล้วก็เดี๋ยวพุ่งอัดหน้ามาเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เจอขึ้นไปแล้วไม่เจอเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะไปที่ airdrop เลยอ่านี่เป็นการอ่านเกมนะครับผม เดี๋ยวแปลงร่างแล้วพุ่งไป ปึ๊บไม่เจอคนก็ไป airdrop เลยนะไม่รู้มันหนีไปยังปึ๊บ โอเคมันหนีไปแล้วไม่เป็นไรไปเอา airdrop กิ้งไปก่อนกิ้งไปก่อน กิ้งไปก่อนพ่อสอนไว้ airdrop อยู่ไหนอะ หึ มันไวมาก มันเคลื่อนไหวไวมาก เข้าออก เข้าออกแบบรวดเร็ว เนี่ย เอ้ย แต่มัน คือผมงงเว้ย มันไม่รู้มันบั๊กหรืออะไรนะ คือ คือถ้าเกิดว่ามันกิ้งแล้วไปเก็บ airdrop ได้อย่างเงี้ย โดยที่ไม่ต้องแปลงร่างกลับ แม่งจะเป็นอะไรที่โคตรมีประโยชน์เลยนะ แต่เมื่อกี้คือแบบว่ากิ้งไปไกล ไปใกล้ๆ airdrop แล้วอะ แต่กล่อง airdrop มันไม่เปิดอะ ถ้าเกิดอย่างงี้คือแบบ โห จากที่แบบ skill โหดๆนี่คือแบบ อ่อนลงไปแบบเยอะมาก เมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนกันปะ กิ้งลูกบอลไปที่กล่อง airdrop แล้วมันยังไม่เปิดอะ ผมว่าอย่างงี้ไม่ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ แต่จริงๆ คือจากที่เสียเปรียบอะ จากที่แบบว่าเสียเปรียบคนอื่นอยู่แล้วก็ หนักเลยทีนี้ มันควรจะแบบเป็น skill ที่เข้าง่ายออกง่าย เอ้า เจอคนอีก แตก ชิว เจ็ดตัวครับผมชิวทุกตัว ยังไม่เจอตัวไหนตึงเลย เหลืออะไรมั้งเนี่ย ของเราก็ full แล้วนะครับผม หมวกสี่เกาะสามถือว่าใช้ได้ใช้ได้ แต่จากที่ลองลองอ่ะวิเคราะห์เลยนะผมผมว่า ในบรรดาสาม skill เนี่ย ถ้าเกิดให้ผมเลือกอ่ะผมจะใช้ skill นี้เป็น skill สุดท้าย จริงๆ จะใช้ skill นี้เป็น skill สุดท้าย มันมันมันไม่ค่อยตอบโจทย์สไตล์การเล่นของผมอะจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์การเล่นอื่นอาจจะโอเคก็ได้นะแต่สำหรับสไตล์ผมผมรู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะพุ่งพุ่งหนีแล้วไงอะคือผมก็ไม่ได้หนีอยู่แล้วปกติก็ไม่ได้หนีอยู่แล้วเวลาสู้ ใช่ไหมแต่ถ้าใครเป็นสายหนีโอเคมีประโยชน์แบบว่าศัตรูยิงปุ๊บหนีหายไปเลยเงี้ยผมว่าโอ้ตอบโจทย์ที่สุดแต่ของผมมันไม่ได้สายนั้นไง ผมว่า skill ที่เหมาะกับแต่ละคนมันไม่มี skill ไหนที่ดีที่สุดหรอกครับแต่ว่ามันก็ ขึ้นอยู่กับการใช้งานมากกว่าสายหนีอันเนี้ย เรียบร้อยโนหนึ่ง คือ skill สอง skill มันเอาไว้หนีหมดเลยไงถ้าลองคิดดูดีๆพุ่งก็เอาไว้หนีได้อ้าวมีคนนะผมไปไหนละ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้ใจเย็นใจเย็น มันก็ไม่ก็ไม่ตึงนะไม่ไม่เจอตัวไหนตึงเลย ตึงอย่างเดียวโอ้โหคนเล่นเนี่ย เนาะอื่นไม่ตึงเลย เหลือหกนายนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าๆผมจะมาสอนว่าเทคนิคกินยายังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะจ๊ะ ไปพุ่งไปแปลงร่างลูกบอลแล้วพุ่งไป ก็คือมันเอาไว้แบบว่าเข้าแบบพวกสิ่งก่อสร้างพวกบ้านอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นโอเคนะ เนี่ยสมมติเวลาจะเข้าบ้านอะไรเงี้ย ย้าย position อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ได้เปรียบ อือหือ อือหือ แม่งกิ้งได้ทุกสภาพอากาศจริงๆ ตอนนี้เหลือสามคนครับผม แล้วก็ยังไม่เจอตึงเลยแม้แต่คนเดียว อ่า พูดเลยนะครับ ไม่เจอตึงเลยแม้แต่คนเดียว สมตานี้คือแบบว่า โอเคเลยอะ ที่ทำคลิปมานี่น่า น่าดูน่าเชื่อถือขึ้นเยอะ ไม่งั้นเจอตึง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 นี่คือแบบว่าคลิปผมจบ แต่แต่อันที่พูดมามันก็คือเป็นเวลาจริงนะครับ ที่พวกคนเก่งๆเขาจะไม่ได้เล่นเวลานี้กัน เอ้ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าที่ที่คุณเล่นเวลานี้คือคุณเป็นคนไม่เก่งนะ อันนี้คือผมวัดอันดับจากที่อ่าอันดับแรงเฉยๆนะ แล้วก็ดูพวกแบบว่าเวลาย้อนหลังว่าเขาเล่นกี่โมงแค่นั้นเอง อืมเหลือสามคน ไม่เจอคนเนี่ย อืมหายไปไหนหมด อืมมันหาย เหลือสามคนเท่านั้น แต่สองแต่สองคนนี้น่าจะเป็นคนหมดแล้วล่ะ ไม่น่าจะเป็นบอทละ ผมดูแล้ว ไม่น่าจะเป็นบอท จากประสบการณ์มันสั่งสอนผม ผมมองเลยว่าไม่ใช่บอท เผลอๆอาจจะตึงทั้งสองคนเลยก็ได้ ตอนนี้ไม่ชัวร์ แต่รับประกันเลยไม่ใช่บอท นั่นบอทมันคงออกมาให้ยิงแล้วอะ ตอนนี้ผมก็พยายามดูทุกมุมนะครับ ว่ามีศัตรูเนี่ยยิงมาจากทางไหนหรือเปล่า หรือว่ามีศัตรูวิ่งมาหรือเปล่า พยายามใช้ third view ให้เป็นประโยชน์ครับ อย่าแบบ ออกไปพีคเลยนะ แตกไม่รู้ตัว อือหือ วงก็จะบีบเนาะ เมื่อไหร่จะได้สู้กันครับเนี่ย ผมสงสัยมากเลย เมื่อไหร่จะได้สู้กันครับเนี่ย รอนานมากแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านไปก่อนครับ รอดูวงไปก่อน โอเคเนี่ย ไหน แตกนะ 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 เรียบร้อย อันนี้คนจริงไม่ติงนาง โอเคครับ เหลือหนึ่งตัวสุดท้าย โอเค อยู่บนเขาเดี๋ยวผมจะลองใช้อยู่ ไอ้เจ็ต เจ็ตติดหลังชาร์จนะ แต่ว่าผมมองว่ามัน มันใช้ยากว่ะ พร้อมยัง ไปยัง ผมว่าเดี๋ยว เดี๋ยวต้องชาร์จแล้ว เดี๋ยวรอดูวงก่อนแป๊บนึง ตัดสินใจอยู่ว่าจะชาร์จเลยดีไหม ในใจอยากชาร์จเลย ถือว่ากลัวมันดักไง ถ้ามันดักต้นไม้ข้างหน้านี่คือแบบว่าเราก็เล่นยากไง อื้อหือเล่นยากว่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เพราะวงบีบไปข้างหน้าแล้วยังไงก็ต้องพุ่งไปชาร์จมาข้างหน้า ผมดู map แล้วยังไงก็ต้องพุ่งไปชาร์จมาแล้วข้างหน้าแน่นอน ไม่มีจะไม่มีจะพุ่งไปแล้วนะ อืม ไม่ออกโอเคต้องพุ่งไปแล้วล่ะ มันไม่ออกมาจริงๆเหรอ แต่ไงแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในวงด้วยอะ แล้วตัวนั้นมันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบว่าสดซ่าห้าวเซียนอะก็คงแบบใส่แคมป์แคมป์อะอะ ต้องไปละแปลงร่าง ตอนแปลงร่างห้ามอยู่ชิดกับกำแพงเห็นปะ คือตอนโดนยิงนะครับผมมันจะช่วยลด damage อย่าเรียกว่าลด damage เลยดีกว่ามันก็จะแบบเอา damage ไปที่ลูกบอลนะครับแต่มันจะไม่เข้าเนื้อนะก็ถือว่าชาร์จก็ถือว่าโอเคนะถือว่ามีอะไรรับ damage นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับสุดท้ายก็คือไม่เจอไม่เจอตึงนะตามเวลานี้นะครับก็ rank ก็น่าจะขึ้น รีสเจนแล้วล่ะตาเดียวก็ขึ้นแล้ว ก็บ๊ายบาย